เขามีปืนนะคะ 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 กูไม่กลัวหรอก กูมีมีด มีดก่อนเอาไว้ บ้า ทุกคนกลับมาแล้วจ้า เดี๋ยวขอเอาไมค์ขึ้นมาอีกเผื่อไม่ได้ยิน กลับมาแล้วจ้าทุกคน ได้ยินบอ วันนี้คือเป็น feel แบบว่า แกคือแบบเคยเป็นป้าว่าแบบว่ากลัวว่าตัวเองไม่ตลก แบบเฮ้ยความตลกเราหายไปตอนไหนอ่ะ หรือว่าเป็นเมื่อคืนที่เราเผลอหลับ หลับแล้วความตลกมันหายไป เอ้ยไม่เอากลัวกลัว ก็เลยวันนี้ก็ยังมาดูกันว่าจะมีอะไรวันนี้ก็มารอดูกันว่าจะพูดไหม เพราะยังไม่รู้ว่าจะพูดอะไร แต่วันนี้แกเมื่อคืนคือแบบไปไลฟ์ถามคนดูมาเนาะ สรุปเราจำได้ว่าเราดูคลิปนึงใน TikTok ตึงสภาพตามนะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดู มันเป็นคลิปที่เขาอะ เอาปลานิลทอดกรอบๆอะ มาแกะออกจากก้างใช่ไหม แล้วก็วางบนข้าว พอเขาวางบนข้าวแล้วเขาตักน้ำปลาพริกกับแกแล้วราด แล้วเขาก็คลุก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  คือในระหว่างที่ข้ามไปเมื่อกี้ ความเค็มมันจะกลิ่นมันจะคุ้งในปากใช่ไหม แล้วมันจะมีติดเปรี้ยวอะรสเปรี้ยวดีดออกมาปิ๊ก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  แล้วเราเผลอกัดไปโดนหอมข้างนึง แต่ในระหว่างที่เรากัดโดนหอมอะข้างขวาโดนปลาไง มันจะแบบ มันคละคลุ้งพอดีมันแบบ นี่แหละคือสิ่งที่ใช่ สไตล์ที่ชอบ ระหว่างที่กลืนมันละเอียดแล้วใช่ไหม แต่ความกลมกล่อมมันอยู่ตรงนี้มันก็ไหลลงมา ลงท้อง พอมันลงมาในท้องปุ๊บ ในท้องก็คือคลุ้งไปด้วยความหอม เดี๋ยวเราไปซื้อปลากันที่ Max Value เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่เคยซื้อแล้วเขาทอดให้ ฉะนั้นเราจะไปซื้อที่ Max Value กันค่ะ ไปกันค่ะทุกคน Let's go
เมื่อมาถึงแล้วจิตก็ต้องแน่วแน่ อย่าวอกแวกไปกับสินค้าการตะ เอ๊ะ เอ๊ะ โค้กลดราคาเหรอ สักขวดแล้วกัน ภาพที่คุณกำลังเห็นเป็น footage จริงจากแม็กแวลู วิธีเลือกปลาก็เลือกจากสีชมพูค่ะ เพราะว่าน้องน่ารักสีชมพูอันนี้นะ แต่ตัวนี้มันเหมือนปลาคาร์ฟค่ะ ไม่กินนะคะ
มาทุกคนเรามาแล้ว ติดไมค์ดีๆก่อน ไมค์ก็พับไปไหนไม่รู้ จะบอกว่าจากคลิปเมื่อกี้ใช่ไหมที่ทุกคนเห็นว่าเราเนี่ยซื้อปลากระพง1ปลาทับทิม2แล้วเราเพิ่งรู้ว่าตัวมันเป็นสีชมพูแบบนั้นเนาะคือยืนเครียดอยู่นานมากเอาไงดีวะแล้วก็ search ดูเอ๊ะคลิปนั้นมันใช้ปลาอะไรอ๋อเขาใช้ปลานิลแล้วเราดันคิดว่ามันคือปลาทับทิมดีนะเขาไม่ทอดก่อนแล้วตัวน้องเป็นสีชมพูอ่ะไม่กล้ากินมันพาสเทลน้องเหมือนปลาเนี่ยปลาคาร์ปอ่ะไม่กล้ากินอันดับแรกเราจะมาทำกันก่อนเอาช้อนออกก่อนเราใส่ข้าวสวยก่อนนะคะอุ้ยร้อนมากข้าวสวยร้อนๆกี่ถุงดีอะถุงครึ่งแล้วกัน โอ้ยร้อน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  มา ถึงขั้นตอนนี้ละตัวละ93 บาททุกคนแม็กเวลูเขาทอดให้ฟรีด้วยนะดูว่าจะถ่ายรูปก่อนไหม ไม่เอาทุกคนแต่ว่าเราต้องแกะก่อนนะแล้วเราต้องเปลี่ยนถุงมือเพราะว่าตอนนี้โควิดใช่ไหมฉะนั้นเราจะอ้ามันออกแล้วเราก็จะเปลี่ยนถุงมือค่ะทุกคนจะบอกว่าเมื่อกี้ไปรอนานมากโมโหสุดๆคือไม่ได้โมโหหรอกคือมันก็ต้องนานเราซื้อ3ตัวเข้าใจปะตัวหนึ่งมันก็แบบ20 นาทีแล้วเขาก็น่าจะทอดได้แบบทีละตัว2ตัวอะไรเงี้ย เราก็นึกถึงเลยเลยไหมนึกถึงเมื่อก่อนเป็นคนที่หัวร้อนง่ายมากหัวร้อนง่ายถึงขนาดรู้ไหมถึงขั้นที่ว่าไปรอข้าวใช่ไหมแล้วเราเป็นเด็กอะ เมื่อก่อนมันยังไม่มีแก๊ปเนาะ ร้านข้าวในหมู่บ้านเราก็จะมีร้านเดียว แบบมีหลายร้านแต่ร้านนี้อร่อยเราจะไม่นั่งรอแล้วเขาก็ชอบเห็นว่าเราเป็นเด็กแล้วเขารัดคิวให้พวก พนักงานที่มากินประจำอ่ะพอเห็นว่าเขารัดคิวนี่อยู่อย่างนี้ละ เป็น feel เด็กอ้วนหิวแบบ อีแก่มึงรัดคิวเหรอกูเห็นนะ แล้วโกรธมากแต่ไม่พูดนะไม่เหวี่ยง อย่างเงี้ย ป้าเห็นว่าหนูเป็นเด็กใช่ไหมป้าเลยรัดคิว เป็นเด็กก็ต้องกินเหมือนกันนะ จะไม่มาซื้อป้าอีกแล้วจำไว้เลย คิดว่าเราเป็นเด็กจะทำยังไงก็ได้หรอ พอเขาเรียกไปเอาข้าวปุ๊บก็ แบบเวียงเวียงนึงแบบขอบคุณค่ะแล้วก็เดินออกมาเลย ใจคือโกรธมากเลยนะจะไม่ไปกินอีกแล้วจะไม่ไปเหยียบอีกแล้วละอีป้าคนนี้ วันต่อมาป้าจ๋าเอาข้าวกะเพรา ก็ต้องกิน เพราะอะไรเพราะอร่อย คือถึงจะหยิ่งยโสแบบโมโหยังไงก็ต้องกินแล้วมันก็จะวนลูปอยู่อย่างนี้แหละโดนแซงคิวโมโห จะไม่มากินร้านป้าอีกแล้วจำไว้เลย วันต่อมาก็มากินอีก เป็นอย่างนี้มาเรามาแกะปลากันทุกคน โอ้ย ฮัลโหลวะ แกมองไปมองมาเหมือนนี่เหมือนกันนะรองเท้าปลาแกเคยเห็นรองเท้าปลาปะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้ นี่บอกเขาเลยบอกว่าทอดกรอบๆนะคะพี่ วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน แกเราคิดดูดิเขาเป็นโรคอะไรซื้อ3ตัว ผู้ชายที่เห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ คือจริงๆกินตัวเดียวก็อยู่ได้ค่ะ คือนี้ทำคลิปนะ อย่าเพิ่งคิดว่าแบบว่าโอ๊ยกิน3ตัวเลี้ยงไม่ไหว อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นนะคะ เตงมาจีบกันก่อนเนาะ คืออันนี้ทำคลิปเฉยๆค่ะ กินจริงๆก็กินตัวเดียวแหละขำๆเตง <laughs> แต่อย่าเพิ่งตกใจนะ โห แกตรงเนี้ยมันคือ the best เข้าใจปะตรงอีตรงแข็งๆตรงเนี้ย เต็งไปอยู่ไหนมาตั้งนานอะ ลูกนี้ขอเป็นแฟนตั้งนานแล้วไอ้ปลาบ้า คือที่โชว์คลิปไปใช่ไหมว่าเห็นมาจากคลิปนี้ คืองงแล้วนะ คนดูงงแล้วนะ ในคลิปเขาใช้ตัวนิดเดียว แก ตรงเนี้ย ตรงท้องมันตรงเนี้ย the best เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม แต่ถ้ามี3ตัวแล้วแฟนขอให้แฟนนะ ขอนิดนึงนะ ทำไมทำกันแบบนี้วะ โหเนี่ยวางไปเลยสิคะ ตรงนี้ก็อย่าทิ้งนะ จะบอกว่าแบบเนี้ยถ้าไปกินที่ร้านอะตกตัวละ300-400นะ คือน้ำปลาจะบอกว่าจริงๆมันต้องเป็นพริกน้ำปลาใช่ปะ แต่ทำไม่เป็น ก็เลยซื้อน้ำปลา คือนั่ง search พันทิปเลย น้ำปลาอะไรอร่อยที่สุด ถ้าฉันขายจะมีใครซื้อปะอ่ะฉันขายจานละ150แต่ได้ปลาตัวเดียวนะ โอ๊ยไม่เอาไม่เอา มันต้องบวกนู่นนี่หน่อย ขายจานละนี่ดีกว่า180 180ไม่รวมค่าส่งนะ แกอีตรงหนังท้องมันอะ มันคืออร่อยมากจำไว้นะเด็กๆ คือข้อดีของปลากระพงคือมันจะไม่มีก้าง ไม่รู้นะพูดมั่วๆ อย่าเพิ่งมาด่ากันเด้อ ก็คือระหว่างที่แกะ กินไปด้วยจะหมดละ เราก็จะมาทำงานกินกันเลยค่ะ นี่คือน้ำปลาเป่าฮือที่บอก เราจะมาเหยาะกันนะ เขาบอกว่ามันอร่อยมาก มันแบบหอมอะแต่เราก็ไม่รู้มันจริงเท็จแค่ไหนนะ เพราะน้ำปลาหอมหอมยังไงอะหอมเหมือน Chanel Number 5 อย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยกลิ่นแปลกๆนะกลิ่นมันจะเค็มอุ้ยขอลองชิมก่อนดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย เค็มจังเลยอะเดี๋ยวน้ำปลาแล้ว ไม่เหม็น อีสมารูอ้วย ถ่ายรูปก่อน อร่อยน้ำปลาอีก อร่อยมาก ทุกคนอะไรแค่นี้คือฟินอะง่ายๆแต่ฟิน อร่อยมากๆ อร่อยทุกอย่าง คือจบ น้ำปลาต้องเพิ่มอุ้ยน้ำปลาอร่อยจริงว่ะ ว้าวแล้วเนี่ยไม่ได้ขายของนะคะแต่ถ้าใครสนใจนะคะสามารถล้อเล่น อุ้ย โหอย่าหกดิพี่ อย่าหกดิพี่ขอโทษครับพี่ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่ ขอโทษครับพี่ สุดๆแค่นี้นะทุกคนเมนูอ่ะ ง่ายๆ ไม่ต้องอะไรเยอะ แค่นี้เลยไม่ต้องมีน้ำปลาพริกเลยยังอร่อยเลยอ่ะ หรือว่าด้วยความที่เราเป็นคนชอบกินปลามาตั้งแต่เด็กแต่โชคดีไงรู้ไหมปกติอ่ะบ้านเพื่อนจะแบบว่าแม่ทำกับข้าวเก่งพ่อทำกับข้าวไม่เก่งแต่บ้านฉันอะทำเก่งทั้งแม่ทั้งพ่อแล้วโหดอะรสชาติคือแบบ เผ็ดแบบถ้านั่งกินแบบที่ร้อนๆคือตบกันได้เลยในบ้านอะให้กินเผ็ดตั้งแต่เด็กอะ เผ็ดแบบคันหัวอะ ดูดิ แกแล้วปลาเราเคยคิดว่าอุ้ยเมื่อก่อนอะอุ้ยไม่กล้ากินหรอกปลาเข้าร้านอาหารเขาต้องสั่งปลากันนะ ปลาตัว300-400-500เพิ่งรู้ว่าแมคเคอเรลตัวละ93 บาท งงไปเลยไม่แน่ใจว่าร้านอาหารเขาไปจับกันมาจากบ่อไหน เลยตัวละ300-400แต่ ร้านอาหารเขาทำน้ำราดอร่อยก็ว่าไม่ได้อีกแต่ถ้าร้านไหนทำไม่อร่อยนะงงไปเลย น้ำปลาต้องเติมนั้นเนี่ยอุ้ยตกใจใจหายวาบเลยอะใจหายวาบเลย กระจก <laughs> ต้องไว้ข้างหลังแล้วเมื่อกี้หยิบน้ำปลาแล้วมันเป็นเงา อุ้ยใจหล่นไปที่ตุ่มเลย เอ๊ะมันตกมาแล้วมันหายไปไหนวะ หล่นไปในเมืองลับแลเหรอ ตกก็ตกมาตรงเนี้ยจะหายเจอละ ใครมันเป็นคนคิดค้นวะปลากระพงเอามาทอดเนี่ย สุดๆเลยอะอยากไหว้อะ รอบก่อนที่ลงคลิปไปมีคนแบบติด TikTok มาเราเยอะมากแกจะบอกว่าตอน TikTok มาใหม่ๆอ่ะ anti มากเพราะเราเล่น Musical.ly มาก่อนที่มันจะเป็นแอปถ่ายมันไงคล้าย TikTok แล้วก็มันมี TikTok แล้วก็แบบ อะไรอ่ะแอป TikTok ฉันไม่เล่นนะเสียเวลาไม่เอานะหล่อน เสียเวลามาก แอป TikTok <laughs> ฉันไม่เล่นนะคือมีแต่คนถ่ายแบบ ไม่เอาไม่เล่นเด็กแบบชอบเล่นกันอะ ทุกวันนี้ <sighs> อยากถอนคำพูด นั่งเล่นทั้งวันทั้งคืน เดี๋ยวก็นั่งผมดันบังเอิญเจอแม่บังออนสวยเหมือนจังอีกละคร กลายเป็นติดทุกเพลงใน TikTok ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อย ติดทุกเพลงช่วยด้วย คือติดแบบติดจริงๆนะเว้ย ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะติดเท่านี้ แต่ทุกวันนี้คือหยุดเล่นไม่ได้อะ ฉะนั้นทุกวันนี้ไม่ต้องมีแฟนก็ได้แค่มี TikTok ถ้าไม่มี TikTok เมื่อไหร่ตายนะ ติดถึงขั้นที่ว่าอารมณ์ดีๆเข้าไปเช้าๆเลยนะเข้า TikTok แบบ happy ไปเจอคนเขา อุ้ยคนนู้นแย่งผัวคนนี้ อุ้ยเราตามอ่านตามดูดิเขาแท็กใครอุ้ยชื่อย่อไล่อ่านคอมเมนต์หมื่นกว่าอัน ใครคนไหน เราต้องอ่านนะ เราต้องรู้ให้ได้เป็นใครมาทำอย่างนี้ได้ไงที่เมียหลวงค่ะ พอเข้าไปเจอตัวปุ๊บฝั่งคนที่แย่งแฟนเขาอธิบาย โอ้ยเราก็ไม่อยากจะทำนู่นนี่อุ้ยอย่าไปยอมเขานะเรามีศักดิ์ศรีเหมือนกันเมียน้อยต้องสู้ค่ะ อิน อิน อินสุดๆถ้าวันไหนหาอีตัวอักษรย่อแล้วหาไม่เจอเป็นใครหาอยู่อย่างนั้นหาอยู่วันยังค่ำหาอยู่ไม่เลิก หาไปเรื่อยหาไม่เจอออกมาเครียด เครียดเลยนะเป็น feel โมโหเครียดเหมือนโดนแย่งผัวเอง เครียดแบบมึงทำอย่างนี้ได้ไงอะ เครียด อินถ้าวันหนึ่งจะเป็นบ้าอันนี้พูดเลย อุ๊ย เป็นไงล่ะ อยากจะโชว์มาก แต่เมื่อกี้ที่เราบอกไปว่าปลาทับทิมมันเป็นสีเหมือนปลาคาร์ฟใช่ปะเราอยากรู้ว่าใครเป็นคนกำหนดว่าปลาอันไหนกินได้ปลาไหนกินไม่ได้หรอรู้ว่าเขาลองกินแล้วแล้วมันไม่อร่อย อยากรู้อะ เดี๋ยวต่อไปนี้เราจะพยายามหาอะไรที่มันกินง่ายๆนะอยากให้ทุกคนแบบหามากินไปพร้อมๆกันเข้าใจปะเพราะอะไรอย่างเงี้ยมันหาง่ายอะบางทีแบบจะกินเนื้อไดโนเสาร์เอาไหมล่ะ หากินกันทันไหมล่ะโอ้หาไม่ทันหรอกเนื้อไดโนเสาร์อะพี่ขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่เนื้อไดโนเสาร์ครับ เอาไหมล่ะ ก็กลัวดิรู้ว่ากลัว ทุกคนขาวันนี้ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะอยากให้คุยเรื่องอะไรอยากให้กินอะไรก็คอมเมนต์กันมาอีกนะ อ่านทุกคอมเมนต์นะไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ด่า แรงก็อ่าน ว่าจะเป็นคอมเมนต์ดีขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ตกใจอ่ะ